แพร่ ชุด อาชารีศรีเมืองแพร่ แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ประจำจังหวัดที่เป็นรูปม้าสีขาวแล้วมีเจดีย์อยู่บนหลังม้า ตัวชุดบ่งบอกถึงความทันสมัย สื่อถึงความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดแต่ยังดำรงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรม ในมือถือแส้พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคในทุกๆเรื่อง ออกแบบและตัดเย็บโดยฮักกี้ลีลาปารติ ตัดเย็บโดยดอลลี่เมคอัพ ห้องเสื้อฮักกี้ลีลาปารติ ภูเก็ตชุดปทุมเทิดเกษาศรีรัตนศาสดาราม บอกเล่าเรื่องราวประวัติอันยาวนาน ของการที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand หลายยุคหลายสมัย มักจะมีโอกาสได้ไปกราบสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต โดยสวมใส่ชุดไทยในมือถือดอกบัว โดยเมื่อผู้เข้าประกวดพนมมือขึ้นอธิษฐานมักเอาดอกบัวมาจรดหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคล จนกลายเป็นตำนานของภาพดอกบัวเคาะหัวเพื่อที่เผยแพร่ภาพหญิงไทยสวมชุดไทยในวัดไทยออกไปทั่วโลก เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่วงการนางงามไทยสร้างสรรค์ให้กับประเทศไทยมาอย่างช้านาน ออกแบบโดยทีมภูเก็ต ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลังกู มหาสารคามชุด สีดาอัคนีเงาเพลิงแห่งศรัทธา สีดาอัคนี The Shadow of Faith ดังเพลิงพิสุทธิ์ทอประกายผ่านผืนผ้าชุดประจำชาติที่ถ่ายทอดตำนานสีดาลุยไฟ สัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ถูกตัดสินและบังคับให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ทั้งที่ไม่ได้ทำผิด เช่นเดียวกับประเทศไทยในวันนี้ ที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้เริ่มสงคราม ชุดผสานศิลป์การละเล่นหนังใหญ่อันเป็นมรดกวัฒนธรรมแห่งแผ่นดิน ผืนผ้าและลวดลายฉลุอันประณีตเปรียบดังฉากเงาในโรงหนังใหญ่ ขับเน้นด้วยโทนส้มและแดงเพลิง สื่อถึงความซื่อสัตย์ความบริสุทธิ์และพลังแห่งศรัทธา สวมใส่แล้วดุจแสงเพลิงแห่งเกียรติยศลุกโชนสู่สายตาคนทั้งโลก ออกแบบโดยน้ำเชี่ยวกริดทองช่างเหล็ก ตัดเย็บโดยธีระเมธฉัตรธนาพงศ์พร ห้องเสื้อกริดโมดิส มุกดาหาร ชุด ชาตรการศรีนารี of Thailand มรดกแห่งภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าที่ชาติไทยมีมาครั้งบรรพกาล ถูกสื่อสารด้วยความคิดอันวิจิตรงดงาม ในรูปแบบของชุดไทยที่ถูกถักทออย่างประณีต ผสมผสานด้วยเนื้อผ้าที่เรียงร้อยให้ผู้สวมใส่ได้แสดงออกมาอย่างภาคภูมิใจในอารยธรรมที่ทรงคุณค่าด้วยความคิด ในอัตลักษณ์ความเป็นไทยประยุกต์และความทันสมัยในการออกแบบให้ร้อยเรียงประจักษ์แก่สายตาชาวโลกให้ได้รู้ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ออกแบบโดยสราวุธทองเอกตัดเย็บโดยคุณหญิงคอสตูม ห้องเสื้อบ้านมูฟโอเวอร์ลพบุรี แม่ฮ่องสอนชุดสยามสรรศิลป์ ชุดนี้ผสานแรงบันดาลใจจากหัวโขนยักษ์อันทรงพลัง งานเย็บปักใบตองที่งดงามละเมียดละไม และเสาชิงช้าจำลองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและประเพณีอันยิ่งใหญ่ การตกแต่งชุดสะท้อนการผสมผสานเทคนิคไทยโบราณและสมัยใหม่อย่างสร้างสรรค์ ถ่ายทอดภาพลักษณ์ความเป็นไทยที่เข้มแข็งงดงามและเต็มเปี่ยมด้วยภูมิปัญญา สาวงามผู้สวมใส่จึงเปรียบเสมือนตัวแทนแห่งศิลปะและจิตวิญญาณไทย ที่พร้อมเผยแพร่ความงดงามและเอกลักษณ์แห่งสยามให้เปล่งประกายไปทั่วโลก ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ ยะลา ชุดซิวิไลฟ์ไทยซิล บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล ตัวชุดตัดเย็บด้วยผ้าไหมทอมือที่ได้รับพระราชทานเครื่องหมายรับรองมาตรฐานตรานกยูงชนิดทอง จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บอกเล่าผ่านความศิวิไลแบบชุดไทยร่วมสมัย ประดับลวดลายไทยไว้อย่างประณีตวิจิตรบรรจง ไหมนับล้านรวมถักทอต่อผืนผ้า ภูมิปัญญาก่อศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ไหมสีดำนั้นมิใช่เงาแห่งใจ แต่หมายไว้ถึงผู้กล้าผู้จากลา ชุดผ้าไทยไหมสีดำมีความหมาย เครื่องแต่งกายสัญลักษณ์ในวิถี ด้วยเคารพและเทิดทูนสดุดี แด่ชีวีที่ยอมพลีเพื่อชาติไทย ออกแบบและตัดเย็บโดยนาคราชสตูดิโอและสการะ ยโสธรชุด สัญลักษณ์แห่งพลังและภูมิปัญญาอีสาน แรงบันดาลใจจากนางป้ายผู้ถือป้ายนำขบวนประเพณีอีสาน ชุดนี้ผสานมรดกวัฒนธรรมกับความร่วมสมัย ใช้โครงสร้างชุดไทยอีสานดั้งเดิม ผ้าสบายพลิ้วไหว ผ้าถุงศอกสั้น ลายพิมพ์ยศสุนทรจากยโสธรบนผ้าคุณภาพสูง ประดับเพชรเจิดจรัสและป้าย LED สื่อถึงยุค New Era อันสง่างาม ภูมิใจในรากเหง้าพร้อมท้าทายสู่โลกสมัยใหม่ ออกแบบและตัดเย็บโดยกรติ 101 ชุด ชีตาขยา ปุราณะ จากหลักฐานทางโบราณคดี ปราสาทกู่กาสี กรมศิลปากรมีการขุดพบหลักฐานทางโบราณคดี เป็นศิลปะอารยธรรมแบบขอม บายน บาปวน และอารยธรรมของชาวฮินดู ทับหลังพระอินทร์ประทับเหนือหน้าการ ประติมากรรมพระคเนศประติมากรรมโคนนทิ คานหามสำริดนาคสามเสียนเครื่องประดับทองคำนาคห้าเสียนแผ่นทองคำดอกบัวแปดกลีบผู้ออกแบบจึงหยิบยกข้อมูลทางโบราณคดีที่ขุดพบปรากฏเป็นจินตนิรมิตสู่การสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายภายใต้ชื่อชุด ทีตาขยาปุราณะ ออกแบบและตัดเย็บโดยกรีงศักดิ์คุณเสก ห้องเสื้อกรีงศักดิ์แอ c เซสซอรี่บรบือมหาสารคาม ระนองชุดสวาทสาบสง แมวสีสวาทหรือแมวโคราชขนสั้นเป็นมันเส้นละเอียดและเรียงชิดติดกับผิวหนัง แมวมงคลโบราณพันธุ์ไทยแท้ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าเป็นแมวแห่งโชคลาภเอกลักษณ์เด่นๆมีสีขนเทาเงา ตามีสีเหลืองอมเขียวเปรียบประดุจข้าวกล้า แล้วหยิบยกประเพณีสงกรานต์นับเป็นประเพณีหนึ่งที่มีคุณค่าสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของความสามัคคีความสนุกสนานความอบอุ่น โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการสร้างสัมพันธ์ไมตรี ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจ โดยยึดรูปแบบความเป็นไทยและความทันสมัยไว้ด้วยกัน ออกแบบโดยไพบูลย์กุลศิลาและกันประพัฒน์กุลศิลาตัดเย็บโดยห้องเสื้อเน็ตดีไซน์ ระยองชุด The Royal Barge นารายณ์ทรงสุบรรณ จากเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ เป็นเรือพระที่นั่งกิ่งประเภทเรือรูปสัตว์ หนึ่งในเรือพระราชพิธีในกระบวนพยุหยาตราชลมารค จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 ซึ่งทางกรมศิลปากรได้นำโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณมาเป็นต้นแบบ โดยโขนเรือจำหลักรูปพระนารายณ์สี่กรทรงเทพศาสตราตรีศูลคทาจักรและสัง ทรงเครื่องภูสิตาภรณ์ ทรงครุฑยุดนาคสื่อถึงว่าพระนารายณ์ทรงมีพลังในการพิทักษ์ปกป้องโลกและสรรพสิ่งในจักรวาล ออกแบบโดยคนสร้างศิลป์บายอนุชาแพงมาและอิสเร ตัดเย็บโดยบ้านทรายทองบายพงศกรสถิตยารักษ์ ราชบุรี ชุด ล้ำเหนือค่าหนังใหญ่วัดขนอน หนังใหญ่วัดขนอน มหรสพชั้นสูง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยหลวงปู่กล่อม อดีตเจ้าอาวาส ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระยศในขณะนั้น ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระราชดำริ ให้มหาวิทยาลัยศิลปากรดำเนินการปรับปรุงบูรณะหมู่เรือนไทย ที่เป็นกุฏิสงฆ์และศาลาการประเรียนเป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ ชุดนี้จึงขอหยิบยกมหรสพชั้นสูงอันล้ำค่ามาออกแบบเป็นชุดประจำชาติไทย เชิดชูหนังใหญ่ด้วยสีน้ำตาลตัดกับสีทอง สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรี ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลังกู ลพบุรี ชุดไทยดุสิตพระพันปีหลวง ดุสิต Thai Dress of the Queen ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นำมาประยุกต์โดยคงลักษณะเด่นของชุดคือ ตัวเสื้อไม่มีแขน มีคอกว้างทั้งด้านหน้าและหลัง ประดับตกแต่งด้วยเพชร ไข่มุก ลูกปัดทำให้ชุดดูหรูหรา ท่อนล่างสวมผ้าซิ่นจีบหน้า มีชายพกเพิ่มความอ่อนช้อย สวมทับด้วยเสื้อคลุมขนสัตว์ เพื่อเพิ่มความสง่างามให้กับผู้สวมใส่ตามแบบฉบับไทยและความทันสมัย ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของความเป็นไทยได้อย่างแท้จริง ออกแบบโดย นันทพล เพชรพินิจตัดเย็บโดย ห้องเสื้ออัยรากรุงเทพ